สารวัตรฉันผ่านหรือยังคะ
เธอถูกทำให้สลบแล้วจับมาจะผ่านได้ยังไง
นี่งั้นต้องมาคุยกันให้รู้เรื่อง ฉันอาบน้ำเสร็จเปิดตู้เก็บของเห็นแว่นถูกขยับแต่เงินในกระเป๋ายังอยู่ครบฉันก็เริ่มสงสัยแล้ว ต่อมาได้ยินเสียงแก๊กแก๊กแก๊กบนรถเมล์ ตอนนั้นฉันคิดว่าบนรถมีผู้ป่วยโรคจิตนั่งด้วย ตอนกินข้าวได้ยินเสียงแบบนั้นอีกฉันรู้เลยว่าถูกสะกดรอยตาม
แล้วรู้ได้ยังไงว่าคนที่สะกดรอยตามไม่ใช่คนชั่ว
ฉันเห็นบริกรใส่หูฟังสีดำมีสาย แต่ว่าคนที่เอาน้ำมาให้กลับใส่หูฟังท่อลมของตำรวจ อีกอย่างร้านนั้นฉันไม่ได้ไปแค่ครั้งแรกพวกเขาจะรินน้ำจากขวดแก้ว แต่บริกรคนนี้จงใจเอาน้ำมาจากในครัว
เธอก็เลยแกล้งทำเป็นดื่มน้ำแล้วแกล้งหมดสติ
ฉันเดาออกว่าเป็นการทดสอบก็เลยเล่นละครด้วย แต่ว่ารุ่นพี่คนนี้ เล่นไม่ค่อยอินนะคะ
ฉันเนี่ยนะ
ไม่มีผู้ชายโรคจิตคนไหนลูบแค่หัวเข่าของผู้หญิงที่ต่อสู้ไม่ได้หรอกค่ะ
ก็เพราะว่า
ขยับของในตู้เก็บของแล้วก็ทำเสียงปากกาแก๊กๆเป็นการทดสอบการสังเกตเผชิญหน้ากับอันตรายถือว่ารับมือได้ดีรู้จักวางแผนและปกป้องตัวเองได้ ดังนั้นผ่านการทดสอบทั้งสองข้อ สารวัตรหน่วยปราบปรามกัวปัวเฟย
ขอบคุณค่ะไม่ทราบว่าภารกิจครั้งนี้คืออะไร
เอาคนที่ตายไล่ๆกัน หนึ่งในนั้นเป็นเจ้าหน้าที่ของเรา
คดีฆ่าหันศพสองขาผู้หญิงกลางคืนถูกทำร้ายต่อเนื่อง
เธอเพิ่งเรียนจบก็จริงยังเป็นเด็กใหม่แต่มีคะแนนโดดเด่นในโรงเรียนครูฝึกให้การประเมินดีมากคุณสมบัติภายนอกและปฏิกิริยาตรงกับความต้องการของเราแต่คดีนี้ไม่ธรรมดา เป็นการท้าทายครั้งใหญ่สำหรับเธออยากจะเข้าร่วมหรือเปล่า
流泪中等有人救起，很想相信你，然而实在害怕那。